สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับครูรีบอีกแล้วนะครับกับรายวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้เรามานะครับดูในส่วนของเรื่องการพูดในโอกาสต่างๆนะครับโดยที่เราจะเจาะจงมาที่เรื่องของการพูดโต้วาทีนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเนื้อหานะครับว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับการพูดโต้วาทีเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับหลังจากที่นักเรียนจบชั่วโมงนี้ไปแล้วนะครับนักเรียนจะได้รับอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการพูดโต้วาทีนะครับนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายนะครับลักษณะและหลักการของการพูดโต้วาทีได้นะครับรวมถึงนักเรียนจะสามารถพูดโต้วาทีได้แล้วก็เห็นประโยชน์นะครับของการพูดโต้วาทีนะครับรวมถึงมารยาทต่างๆในการฟังการดูแล้วก็การพูดนั่นเองนะครับทำได้ไหม นะครับถ้าทำได้นะครับเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ นะครับ อันแรกนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับการพูดโต้วาทีนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับว่านักเรียนเนี่ยเคยพูดโต้วาทีหรือเปล่าในประเด็นไหนไหนบ้างนะครับแล้วก็ การพูดโต้วาทีมีลักษณะแบบไหนนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ มาสนทนากันเลยครับ หลังจากนะครับที่นักเรียนสนทนากันเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนอาจจะเคยโต้วาทีนะครับเกี่ยวกับ หัวข้อต่างๆนะครับกับเพื่อนๆนะครับเช่นอาจจะเป็นหัวข้อนะครับเกี่ยวกับการเรียนอาชีพต่างๆอาชีพในฝันนะครับว่าอาชีพนี้มีข้อดีหรือข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับรวมถึงการพูดโต้วาทีเนี่ยอาจจะมีลักษณะในการพูดชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็นการโต้กันนะครับเป็นการพูดถึงลักษณะต่างๆในการที่เราจะพูดให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับ เหมือนโน้มน้าวนะครับมาหาหัวข้อที่เราสนับสนุนนะครับโอเคเนาะ อ่ะต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันศึกษาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบนะครับของการโต้วาทีจากหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับหัวข้อแรกนะครับญัตติ นะสองผู้โต้วาที สามผู้ดำเนินรายการหรือประธานและสี่นะครับก็คือคณะกรรมการนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปวิเคราะห์แล้วก็รวบรวมตามองค์ประกอบสี่องค์ประกอบนี้ได้เลยครับ อ่ะนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับรวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับองค์ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละองค์ประกอบนะครับมีลักษณะอย่างไหนนะครับแล้วก็ มีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับมีส่วนสำคัญ ในส่วนไหนของการโต้วาทีนะครับหัวข้อแรกยติ เออ ยติคืออะไร หลังจากที่เราไปรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับบางคนตอบหัวข้อ นะครับ ยติคือ เป็นหัวข้อการโต้วาทีนะครับหรือประเด็นปัญหาที่กำหนดขึ้น นะครับซึ่ง เป็นไงลูกเป็นข้อที่ผู้พูดทั้งสองฝ่ายมีความเห็นไม่ตรงกัน นะครับหรือ อาจจะกำหนดให้เห็นไม่ตรงกัน แล้วก็หยิบยกหัวข้อนั้นหรือยตินั้นนะครับขึ้นมาอภิปรายขึ้นมาโต้กัน นะครับอธิบายง่ายๆตามความเข้าใจไม่ต้อง ซับซ้อนนะครับยติคือหัวข้อ นะครับที่ทั้งสองฝ่ายเป็นไง ไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งหมายถึงว่า ไม่ลงกันอะนะครับเช่น รักคนที่เรารัก ดีกว่ารักคนที่รักเราฝั่งหนึ่งก็อาจจะเห็นด้วยอีกรักคนที่เรารัก อีกฝั่งก็รักคนที่รักเราซึ่งสองสองสองฝ่ายเนี่ยนะครับจะเอายติตัวเนี้ยมาพูดโต้กัน นะครับมาพูดโต้กันในเชิงเหตุผล นะครับนี่แหละคือความหมายของยติสำคัญไหมสำคัญถ้าไม่มียติโต้วาทีได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้อ่ะดูต่อนะครับนักเรียนคิดว่ายติที่นำมาโต้วาทีควรมีลักษณะอย่างไร นะครับ ยติควรเป็นอย่างไร นะครับอลองนึกสิเป็นคำหยาบได้ไหม นะครับหรือเป็นเรื่องเสียดสีได้ไหม นะครับอ่ะมาดูกันนะครับยติที่ควรนำมาโต้วาทีควรมีลักษณะดังนี้ เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจและเกิดประโยชน์ต่อสังคม เป็นเรื่องที่อัปเดตนะครับ นะช่วงนี้อะไรดังช่วงนี้อะไรเด่นก็ยกหัวข้อนั้นนะครับขึ้น ขึ้นมาพูดขึ้นมาโต้นะครับเพื่อให้ผู้ฟังเป็นไง สนใจแล้วก็ตั้งใจฟังเรานะครับเป็นการโน้มน้าวอีกทางหนึ่งนะครับสองเป็นเรื่องที่ให้ความรู้มีคุณค่า นะครับส่งเสริมความรู้ความคิดแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง นะครับนะในเมื่อถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้เนี่ยคนก็จะให้ความสนใจนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับลักษณะของยติข้อที่สามนะครับเขาบอกว่ายติที่ดีควรเป็นเรื่องที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามนะครับรวมถึงไม่เป็นภัยต่อสังคมนั่นเองนะเช่นเรายกตัวอย่างยติที่ ขัดต่อศีลธรรม ดื่มสุราดีกว่าสูบบุหรี่อย่างนี้ได้ไหม นะครับมันก็ไม่ได้เนาะนะครับมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า ไม่ดีทั้งคู่นะครับไม่ดีทั้งคู่ดังนั้นก็ไม่เขาเรียกว่าไม่สมควรในการที่เราจะนำมาตั้งเป็นญัตตินะครับส่วนข้อสี่นะครับเป็นเรื่องที่นำไปสู่ข้อตกลงในการที่ดำเนินการได้แล้วก็สามารถนำไปผลของการโต้วาทีเนี่ยนะครับไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับหรือไปใช้ในประโยชน์ด้านอื่นๆได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะนะครับอ่ะดูต่อองค์ประกอบที่สองนะครับในการโต้วาทีก็คือ ในเมื่อมีญัตติก็ต้องมีผู้โต้วาทีนะครับเขาแบ่งผู้โต้วาทีออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือฝ่ายเสนอและก็ฝ่ายค้าน นะครับฝ่ายเสนอคืออะไรฝ่ายเสนอคือฝ่ายที่เห็นด้วยกับญัตติ นะครับแล้วก็จะพูดสนับสนุนญัตตินั้นนะครับส่วนฝ่ายค้านก็ตรงข้ามกันก็คือมีฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายค้านก็ไม่เห็นด้วยนะครับหรือเป็นผู้ที่มีความคิดโต้แย้ง นะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นไงลูก นะผู้โต้วาทีทั้งสองฝ่ายเนี่ยแต่ละฝ่ายก็จะมีหัวหน้าหนึ่งคนแล้วก็มีผู้สนับสนุนก็คือลูกทีมในฝ่ายนะครับอีกทีมละ สองถึงสาม คนนั่นเองนะครับโอเคเนาะนะครับอ่ะดูต่อ นะสองอย่างแล้วญัตติกับผู้โต้ต่อมาองค์ประกอบที่สามผู้ดำเนินรายการหรือประธานนะครับ ประธานมีหน้าที่อะไร นะครับมาดูกันมีหน้าที่กล่าวเปิดการโต้วาทีแน่นอนแหละนะครับเป็นประธานก็ต้องกล่าวเปิดประกาศญัตติหรือประกาศหัวข้อ นะครับ แล้วก็ระเบียบต่างๆในการโต้ ให้ผู้ฟังแล้วก็ผู้โต้ได้ทราบว่ามีกติกาอย่างไร นะแล้วก็กล่าวนำให้ขึ้นมาโต้ นะครับตามลำดับ นะครับทั้งฝ่ายเสนอแล้วก็ฝ่ายค้านนั่นเองนะครับโอเคเนาะสรุปง่ายๆประธานมีหน้าที่อะไรหนึ่งเปิด นะครับเปิดการโต้วาทีสองประกาศญัตติให้ทุกคนทราบ นะให้ทุกคนทราบทั้งผู้โต้แล้วก็ผู้ฟัง นะครับสาม พูดระเบียบการโต้การโต้จะต้องไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่อะไรต่างๆก็พูด ให้ให้ทราบให้แต่ละฝ่ายทราบนะครับแล้วก็สี่เป็นไงลูกดำเนินการตามขั้นตอน นะครับ นะตามขั้นตอนว่าใครจะพูดหลังพูดก่อน นะครับโอเคเนาะนี่คือหน้าที่นะครับของผู้ดำเนินรายการหรือประธานนั่นเองนะครับ นะโดยที่ผู้ดำเนินรายการควรวางตัวเป็นกลาง นะครับและก็ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีทั้งเรื่องกำหนดการข้อมูลญัตติกรรมการหรือผู้โต้ก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเนี่ยการจะเป็นประธานยากไหมก็ยากพอสมควรนะครับต้องมีการเตรียมตัวนะครับแล้วก็ต้องรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับขั้นตอนการโต้ นะครับนะและที่สำคัญก็ต้องวางตัวเป็นกลางนะครับนำสมมุติว่า เราจะเลือกประธานขึ้นมาเนี่ย นะประธานจะต้องเป็นไงลูก นะไม่ไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายเสนอนะครับเพื่อความเป็นกลางนะครับโอเคเนาะนะครับอ่ะดูต่อองค์ประกอบที่สี่คณะกรรมการ นะคณะกรรมการชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคณะกรรมการก็คือผู้ตัดสิน นะครับผู้ตัดสินแต่ผู้ตัดสินต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับเป็นผู้มีประสบการณ์ในการโต้วาทีและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของญัตตินั้นๆนะครับญัตตินั้นๆนะอาจจะมีสอง นะครับหรือห้าคนนะโดยคณะกรรมการมีหน้าที่ให้คะแนนตัดสินชี้ขาด นะครับว่า ฝ่ายนั้นเนี่ย นะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้เหตุผลดีกว่าหรือทัศนคติดีกว่าฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองโดยที่เป็นไงลูกถามผู้ฟังได้ไหมเช่นกรรมการไม่มั่นใจเลย ผู้ฟังเป็นไงบ้างครับได้ฟังแล้วฝั่งไหนดีกว่าถามได้ไหม นะครับไม่ได้นะครับแล้วเราจะไม่เราจะไม่ถามนะครับว่าผู้ฟังรู้สึกแบบไหนหรือชอบฝ่ายไหนเพราะว่าผู้ฟังอาจจะเป็นเพื่อนอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยให้ยึด คำตัดสินของคณะกรรมการเป็นหลักนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันสรุปองค์ประกอบนะครับในการพูดโต้วาทีนะครับเป็นแผนภาพความคิด นะครับเออมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับที่ครูได้กล่าวมานะครับข้างต้นตอนแรกนะครับ เออใบให้มีสี่มีสี่อย่างสี่องค์ประกอบ นะครับ ก็คืออะไรลูก นะครับญัตติ ถูกไหมญัตติคืออะไรหัวข้อนะครับในการที่โต้นะครับผู้ดำเนินรายการหรือประธานนะครับมีหน้าที่อะไรลูกดำเนินการโต้ให้เรียบร้อยนะครับตามขั้นตอน ส่วนสามนะครับก็คือผู้โต้วาทีนะครับก็มีฝ่ายเสนอแล้วก็ฝ่ายค้านส่วนสุดท้ายนะครับก็คือคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสิน นะครับโอเคเนาะนะครับก็องค์ประกอบในการโต้วาทีก็จะมีอยู่สี่ส่วนสี่องค์ประกอบด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับการจัดลำดับและวิธีการพูดโต้วาทีนะครับมีลำดับอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรนะครับรวมถึงมีวิธีการพูดอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลำดับที่หนึ่ง หัวหน้าฝ่ายเสนอ นะครับจำได้ไหมฝ่ายเสนอกับฝ่ายค้าน ลำดับที่หนึ่งจะเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอเป็นคนพูดก่อน นะครับเขาบอกว่าหัวหน้าฝ่ายเสนอจะได้รับเชิญขึ้นพูดเป็นอันดับแรกโดยจะ เป็นผู้เสนอประเด็นขอบเขตของญัตติ นะครับรวมถึงการให้นิยามความหมายทัศนะนะครับในเรื่องที่ ที่เราจะโต้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะโดยจะบอกถึง ข้อเท็จจริงเหตุผลและก็หลักฐานเพื่อจะเพื่อจะมา support นะครับญัตตินั้นๆนั่นเอง นะครับโอเคเนาะ อ่ะซึ่งหัวหน้าทั้งสองฝ่ายนะครับจะใช้เวลาพูดนะครับมากกว่าผู้สนับสนุนในทีมเนี่ยเล็กน้อยนั่นเองนะครับอาจจะใช้มากกว่าสัก สองถึงสาม นาทีนะครับเพื่อเป็นการเหมือนกับให้หัวหน้าเนี่ยสรุปหรือพูดนำเสนอพูดเกริ่นให้ได้มากกว่านะครับนั่นเองอ่ะดูต่อนะครับลำดับที่สอง นะ หลังจากที่หัวหน้าฝ่ายเสนอพูดจบแล้วนะครับลำดับที่สองก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านนั่นเองนะครับซึ่งหัวหน้าฝ่ายค้านจะได้รับเชิญพูดเป็นลำดับที่สองต่อจากหัวหน้าฝ่ายเสนอนะครับโดยโดยหัวหน้าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะรวบรวมข้อมูลข้อเสนอของหัวหน้าฝ่ายเสนอในทุกประเด็น นะครับแล้วก็นำมาคัดค้านด้วยเหตุผลและก็หลักฐานนะครับเพื่อหักล้างในทุกประเด็นที่เป็นไงลูกฝ่ายเสนอพูดมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเราหักล้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เป็นไงลูกเสนอความคิดของเรานะครับแล้วก็หลักฐานของเราที่เราได้เตรียมมานะครับเพื่อเป็นการคัดค้านให้ได้มากที่สุดนะครับเข้าใจยังลูก อ่าสรุปถ้าสรุปง่ายๆนะครับหัวหน้าฝ่ายเสนอขึ้นมาหัวหน้าฝ่ายเสนอพูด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  นะครับฝ่ายค้านมีหน้าที่จดบันทึก ว่าฝ่ายเสนอเนี่ยพูดอะไรบ้าง นะครับและนำหัวข้อที่เราบันทึกเนี่ยมาพูดโต้กลับไป ด้วยหลักฐาน นะครับแล้วก็เหตุผล นะที่เราเตรียมมานั่นเองโอเคเนาะนะครับต่อมาลำดับที่สามถึงหก หรือแปด ทำไมต้องหรือแปด บางทีจำนวนสมาชิกอาจจะมากขึ้นมากกว่านั้นนะครับนะผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่าย นะครับเป็นไง อาเราดูนะครับผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านจะพูดสลับกันไปนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ นะ สลับกันแบบนี้นะครับสลับกันไป เนาะจนจบคนสุดท้าย นะโอเคเนาะโดยทุกคนจะทำหน้าที่สนับสนุนความคิดและเหตุผลของฝ่ายตนเองฝ่ายค้านก็สนับสนุนฝ่ายค้านฝ่ายเสนอก็สนับสนุนฝ่ายเสนอ นะครับโดยนำความคิดเนี่ยมาหักล้างกัน แล้วก็โดยใช้เหตุผลหักล้างฝ่ายตรงข้ามนะครับเมื่อครบประเด็น แล้วก็เสนอความคิดของตนเองออกไปนะครับโอเคเนาะง่ายๆแหละนะครับการพูดโต้วาทีสรุปง่ายๆคือ เราหักล้างกัน นะครับหักล้างคำพูดของฝ่ายตรงข้ามพอหักล้างเสร็จก็เอาข้อมูลที่เราเตรียมมาเนี่ยพูดออกไป นะครับพูดออกไปและฝ่ายตรงข้ามก็เป็นไง นำความคิดที่เราพูดออกไปเนี่ยมาหักล้างกัน โอเคเนาะใช้เหตุผลใช้หลักเหตุผลใช้หลักฐานในการหักล้างกันนะครับโอเคเนาะส่วนลำดับสุดท้ายนะครับเมื่อผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายพูดครบแล้วนะครับจะให้หัวหน้าทั้งสองฝ่ายมาพูดสรุปอีกครั้งโดยจะให้หัวหน้าฝ่ายค้านเป็นผู้สรุปก่อน แล้วจึงหัวหน้าฝ่ายเสนอเนี่ย นะครับเป็นผู้ สรุปคนสุดท้ายนั่นเอง นะครับโอเคเนาะ นะครับอ่ะดูต่อการตัดสินการโต้วาทีที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรอ่ะนักเรียนลองนึกสิ การตัดสินแน่นอนแหละไม่ว่าจะตัดสินอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีความอะไร ยุติธรรมใช่ไหมมีอะไรอีกลองนึกสิเมื่อเราไปลองลองสวมบทเป็นคณะกรรมการตัดสินโต้วาที ว่าเวลาเราไปเป็นกรรมการแล้วเนี่ยเราควรจะมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ อ่ะลองนึกครูให้เวลาหนึ่งนาทีในการนึก เดี๋ยวครูจับเวลาเลย ต้องมีอะไรบ้างลูกการตัดสินโต้วาทีที่ดีควรต้องตัดสินอย่างยุติธรรม นะครับนะโดยการพิจารณาสิ่งต่างๆเช่นการใช้เหตุผล การหักล้างฝ่ายตรงข้าม รวมถึงมารยาทในการพูดและก็การใช้วาทศิลป์ต่างๆการใช้คำพูดคำคมต่างๆนะครับในการที่จะเป็นการโน้มน้าวนะครับโน้มน้าวนะให้เป็นให้เขาเรียกว่าให้ผู้ฟังเชื่อว่าอ่า ขั้นยติที่เราสนับสนุนเนี่ยนะครับมันมันดีกว่าฝ่ายตรงข้ามอย่างไร นะครับโอเคเนาะนะครับอันนี้คือการตัดสินการโต้วาทีต้องยุติธรรมแน่นอน โอเคเนาะนะครับอ่ะดูต่อนะครับต่อไปครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับมารยาทในการโต้วาทีและสรุปเป็นแผนภาพความคิดเดี๋ยวนักเรียนไปลองบันทึกไว้ก่อนว่ามารยาทในการโต้วาทีที่นักเรียนคิดว่าควรจะต้องทำควรจะต้องปฏิบัติในการโต้มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่ามารยาทในการโต้วาทีมีลักษณะอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันก่อนเลยครับ อ่ะหลังจากที่นักเรียนสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามารยาทในการโต้วาทีมีอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องควรทำนะครับอย่างแรกเขาบอกว่าไม่เอ่ยนามจริงของผู้โต้แต่จะเรียกเป็นตำแหน่งแทน นะครับยังไงล่ะ ห้ามเรียกชื่อนะครับฝ่ายตรงข้ามมันเป็นการเสียมารยาทให้เราเรียกว่าอ่ะอย่างที่ผู้สนับสนับสนุนคนที่หนึ่ง อย่างที่ท่านหัวหน้าพูดมาอย่างที่ผู้ฝ่ายค้านคนที่สองพูดมา อย่างนั้นเป็นต้นโอเคเนาะพูดตำแหน่งของเขาแทน ชื่อนะครับแทนชื่อจริง นะครับของผู้โต้วาทีนะครับต่อมามารยาทข้อที่สองไม่พูดส่อเสียดหรือกระทบกระแทกผู้อื่น นะครับเช่นหัวข้อ มี รักคนที่เรารักดีกว่ารักคนที่รักเราเราไปพูดส่อเสียดเขาได้ไหมอ่าอย่างที่แล้วท่านไม่เคยรักคนอื่นหรอ ประมาณนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับให้พูดแค่เฉพาะเหตุผลนะครับแล้วก็ทัศนคติ นะรวมถึงสิ่งที่เราจะคัดค้านของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแค่นั้น นะครับอย่าพูดส่อเสียดอย่าพูดเสียดสีกระทบกระแทกผู้อื่นนะครับอันนี้คือเป็นการเสียมารยาทเนาะนะครับมารยาทข้อที่สามนะครับไม่นำเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายมาโจมตีนะครับคล้ายๆกับไม่พูดส่อเสียด นะครับ เราพูดแค่ข้อมูลที่เราเตรียมมานะครับข้อมูลที่มันเป็นหลักเหตุผล นะครับหลักฐานต่างๆเราพูดออกไปได้แต่เราอย่าไป ยุ่งเรื่องส่วนตัวของของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอเคเนาะไม่พูดหยาบคายอันนี้แน่นอนดูถูกฝ่ายตรงข้ามนะครับห้ามพูดเลยนะครับนะไม่ใช้อารมณ์ในการพูด นะครับอารมณ์แบบไหนล่ะ บางทีการใช้อารมณ์แยกได้สองแบบนะครับอารมณ์ที่เป็นประโยชน์เช่นยิ้ม สายตา นะครับให้เขาแบบรู้สึกว่า อ่าเราแบบเรารู้จริง นะครับเราพูดจริงสิ่งที่เราพูดเรามั่นใจนะครับเป็นการเหมือนกับ สร้างความมั่นใจให้กับทีมตัวเองแต่ว่าไม่ใช้อารมณ์ในการพูดในในที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือเหมือนกับว่า อารมณ์โมโหอารมณ์โกรธนะครับให้ให้ให้เขาเรียกว่าให้ควบคุมตัวเองให้อยู่นะครับในการพูดนะบางทีเราพูดออกไปเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาค้านมามันเกิดทำให้เราแบบควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมารยาทที่ดีควรจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองอารมณ์โกรธอารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับควรควบคุมให้ได้นะครับโอเคเนาะ และสุดท้ายนะครับควรรักษาเวลาในการพูดเช่น ประธานเขาพูดตอนแรกว่า ให้ให้ให้แต่ละคนเนี่ยพูดเท่าไหร่กี่นาทีกี่นาทีควรพูดในเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่น้อยไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่เกินโอเคเนาะนะครับอันนี้คือมารยาทรวมๆในการโต้วาทีนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายนะครับว่าการพูดโต้วาทีสามารถนำไปใช้เพื่อการสื่อสารที่สร้างสรรค์ได้อย่างไรนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนะแล้วก็กลับมานะครับในข้อมูลถัดไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเลยครับ อ่ะหลังจากนะครับที่นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนอาจจะสามารถนำการโต้วาทีไปพูดในเชิงสร้างสรรค์ได้เช่น นักเรียนอาจจะไปพูดนะครับเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆนะครับอาจจะอาจจะปรับเปลี่ยนการพูดอาจจะไม่ใช่เป็นการพูดโต้วาทีอาจจะเป็นการพูดแบบเพื่อนำเสนอนะครับต่างๆในส่วนของการหาข้อมูลก็ดีนะครับเช่นเรารู้หัวข้อการนำเสนอวันนี้นะครับเราก็ไปหาข้อมูลเหมือนกับเราหาข้อมูลการโต้วาทีเพื่อมา support ข้อมูลที่เราจะนำเสนอ นะครับ โอเคเนาะพอเข้าใจไหมลูกเช่นเราพูดเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน นะครับแน่นอนแหละเราก็ต้องไปหาข้อมูล นะครับเราก็ใช้วิธีการหาข้อมูลแบบการโต้วาทีก็ได้นะครับเพื่อนำเสนอในเชิงที่สร้างสรรค์หรือพูดในลักษณะผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ นะครับผ่านโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียนะครับเดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางหลายแพลตฟอร์มนะครับนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ในเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ได้นั่นเองโอเคเนาะนะครับอ่ะต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้นะครับเรื่องการพูดโต้วาทีจากที่เราได้เรียนรู้กันมาผ่าน ผ่านผ่านตอนแรกนะครับว่ามีลักษณะอย่างไร นะครับโอเคเนาะนะครับการพูดโต้วาที เป็นเรื่องที่ต้องใช้เหตุผล ปฏิภาณไหวพริบ นะครับผู้พูดต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องที่จะโต้แย้งมาเป็นอย่างดี นะครับเช่นหัวข้อเรารู้และญัตติวันนี้ที่เราจะพูด มีอะไรบ้างปึ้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 งเราก็ต้องดูว่าไอในส่วนของญัตติเนี่ยที่เราได้เนี่ยที่เราจะต้องสนับสนุนเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง พยายามหาข้อมูล นะครับไม่เพียงแค่ต้องหาข้อมูลอย่างเดียว นะครับนักเรียนจะต้อง เดาให้ออกนะครับว่าฝ่ายตรงข้าม เขาจะพูดในเรื่องอะไร นะครับเขาจะพูดในเรื่องอะไร นะพอเดาออกพอจะลองลองนึกนึกดูว่าเฮ้ยหัวข้อนี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าจะพูดนะเราก็หาข้อมูลเนี่ยในส่วนของตรงนี้มา support เพื่อเป็นการเตรียมตัวให้ได้มากที่สุด นะครับ นะเพราะสถานการณ์จริงเราไม่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีข้อมูลอะไรมานะครับดังนั้นเราควรจะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับถ้าเรามาเขาเรียกว่ากึกกักพูดไม่ถูกอตอบไม่ได้นะครับเสียคะแนนไหมเสียคะแนนแล้วก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยตัดสินเลยว่าเนี่ยฝ่ายเนี้ย ไม่มีข้อมูลฝ่ายนี้ดูแบบไม่พร้อมฝ่ายนี้ดูไม่น่าเชื่อถือนะครับโอเคเนาะนะแล้วก็เป็นการการพูดโต้วาทีเนี่ยจะใช้เหตุผลประกอบ นะครับให้ชัดเจนนะให้มีความน่าเชื่อถือนะแล้วก็เป็นการหักล้างประเด็นของฝ่ายตรงข้าม นะโดยที่ผู้พูดเนี่ยต้องพูดให้คล่องแคล่ว ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้การพูดเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเนาะ อ่าต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมโต้ให้ดีวาทีให้เด็ดนะครับโดยที่จะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันเสนอญัตติ หลายๆญัตตินะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคัดเลือกกันนะครับโดยที่ครูจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกประธานนะครับในการพูดโต้วาทีหนึ่งคน คณะกรรมการในการพูดโต้วาทีสามคนผู้จับเวลาหนึ่งคน นะครับรวมถึงให้นักเรียนคนอื่นๆนะครับแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนนะครับเมื่อได้กลุ่มแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยจับคู่กับอีกกลุ่มร่วมกันตกลงว่ากลุ่มกลุ่มไหนเนี่ยจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายเสนอหรือเป็นการจับฉลากก็ได้นะครับโดยที่แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นการ ช่วยหาข้อมูลญัตติในการพูดโต้วาทีนั่นเองนะครับโดยที่ตัวอย่างญัตติอาจจะมีลักษณะแบบนี้เช่นเที่ยวเมืองไทยเก๋ไก๋กว่าเที่ยวเมืองนอกอ่ะก็ได้นะครับ เรียนสายสามัญมีคุณค่าและสำคัญกว่าสายอาชีพเออก็ได้นะครับเป็นหัวข้อที่ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบถูกไหมนะครับอยู่เป็นโสดดีกว่ามีแฟน นะครับก็ได้เออดูแบบเข้าทันสมัยนะครับเดินตลาดน้ำแบบไทยๆใช้ไล่กว่าเดินห้างหรู นะครับ ทำงานอยู่ในเมืองเจริญรุ่งเรืองกว่าในชนบท นะครับแล้วก็สุดท้ายคนที่เรารักหรือคนที่รักเรา นะครับอ่ะพอนักเรียนได้ญัตติแล้วนักเรียนอาจจะจับฉลากนะครับหรือตกลงกับเพื่อนนะครับว่าเราจะเอาญัตติไหนมาเป็นญัตติในการพูดโต้วาที นะครับโอเคเนาะ นะครับ อ่ะต่อไปกิจกรรมนะครับผลัดกันโต้กลุ่มเธอกลุ่มฉันนะครับโดยที่ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับพูดโต้วาที นะครับเพื่อให้กลุ่มอื่นๆได้ร่วมกันฟังแล้วก็พิจารณานะครับการดำเนินการโต้วาทีนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนจากนั้นร่วมกันอภิปรายว่าการพูดโต้วาทีมีจุดเด่นหรือจุดที่ควรพัฒนาอย่างไรในการพูด นะครับเราจะอาจจะมีหลักเกณฑ์ในการพูดนะครับไว้เพื่อเป็นการตัดสินใจว่ากลุ่มนี้พูดดีหรือไม่ดีเช่นการพูดบุคลิกภาพการใช้น้ำเสียงการใช้ท่าทางสายตานะครับรวมถึงเนื้อหาในการพูดนะครับเราก็เอาเกณฑ์ตรงนี้มาตัดสินได้ นะครับว่ากลุ่มนี้พูดดีกลุ่มนี้พูดไม่ดีกลุ่มนี้ควรปรับปรุงตรงไหนนะควรพัฒนาตรงไหนนะครับโอเคเนาะเป็นการเหมือนแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อไปโต้วาทีสร้างสรรค์ นะครับ นะก็จะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคัดเลือกนะครับหลังจากที่เราพูดกันแต่ละกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนคัดเลือกกลุ่มที่พูดโต้วาทีได้ดีที่สุดไปจัดกิจกรรมการโต้วาทีให้นักเรียนคนอื่นในโรงเรียนที่ไม่อยู่ห้องเราก็ได้หรือเป็นระดับชั้นอื่นก็ได้นะครับให้ไปพูดโต้ในโอกาสที่เหมาะสมเช่นอาจจะมีกิจกรรมต่างๆกิจกรรมวันภาษาไทยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการพูดโต้วาทีให้นักเรียนคนอื่นๆได้ปฏิบัติตามโอเคเนาะนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการพูดโต้วาทีนะครับในในส่วนของเนื้อหาของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในชั่วโมงถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ